สวัสดีค่ะ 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 อันนี้เราอยู่ขอนแก่นนะคะ ถนนมิตรภาพสายในค่ะ นี่ขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวจะพาเลาะค่ะเลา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 ะค่ะในเมืองค่ะ มิตรภาพสายในมองทางขวาคืออุโมงค์นะคะ พามาหาลูกค้าฝั่งนี้แล้วฮะก็สิออกไปนะคะ ออกไปก่อนค่ะ มา ฮัลโหลค่ะฮัลโหล ถ้าเป็นสาวขาเลาะค่ะ แล้วก็จะออกไปนะคะ เขาไปข้างในได้ป่ะแม่ได้เขาว่าวาจ้ะ เขาไปได้นะคะ อันนี้ตรงไปกับไปอุดรนะคะเส้นในค่ะ อุดรธานีเส้นในนะคะ อันนี้โรงพยาบาลราชพฤกษ์ฝั่งซ้ายมือฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็สิมายูทงยูเทิร์นตรงนี้ค่ะ ยูเทิร์นได้ไหม อ้าว ได้อยู่ นี่นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ ตอนนี้เขาสิพาไปวางบินก่อนจ้า เดี๋ยวสิหาโมงแรกมันสิ ยากเติบนะคะ ไปวางบินซะก่อนนะคะ สิยูเทิร์นกลับค่ะ ไปทางหน้าไปเส้นทันนะคะ เขาสิเลี้ยวซ้ายจ้ะ เลี้ยวขวาไปชุมแพนะคะ อันนี้เขาจะเอิ่นถนนประประชาสโมสรแล้วนะคะ นี่ มาค่ะ มามา สะพานตั้งทางรถไฟค่ะ อืม เอาไปถนน เดี๋ยว อ้าว ให้ไปเส้นไหนเนี่ย ออกซ้ายเหรอ อันนี้เป็นบขสเก่านะคะ เดี๋ยวไปบขสเก่าค่ะ ตอนนี้ย้ายไปข้างนอกแล้วค่ะบขสนี่บริษัทนะคะ บขสนี่จะบริษัทค่ะ เลิกแล้วค่ะ เนี่ยบอกก็เรียกว่าบขสเก่าเลิกแล้วเพราะแออัด ก็เรียกบริษัท อันนี้จะเป็นหอนาฬิกา สวนสาธารณะรัชดานุสรณ์นะคะ วันนี้เขาก็ต้องออกไปทางนี้เพราะว่ามันหันก็ก่อสร้างค่ะ มึงนี่ละมึงจัดงาน ขอนแก่นก็จัดงานคือตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าที่จัดงาน จัดงานไหมขอนแก่นอยู่บนถนนเส้นนี้นะคะ บริเวณทั้งหมดมือมดหมองเลยล่ะ น้องหญิงก็เลยมาขับรถ พาชมจะไปหาลูกค้าค่ะ ก็เลยพาชมจ้ะ ดอกไม้เป็นงามงามค่ะ นี่ดอกไม้สวยมาก ประดับประดาไปท่านเดี๋ยวเอาออกนะคะ นี่ อันนี้ก็เมืองที่เป็น เมืองเก่าแก่เขาเห็นเป็นบ้านไฟบ้านมั่นค่ะ เพื่อเป็นทางท่องเที่ยวนะคะพักผ่อนหย่อนใจอะค่ะ เขาจะออกเส้นนี้ค่ะ อันนี้โรงเรียนอนุบาลนะคะ ขอนแก่น ออกเส้นนี้ค่ะจะไปโรงพยาบาล อืม ออกเส้นนี้จะไปเอ่อกาฬสินธุ์ เส้นกาฬสินธุ์ ไปค่ะไป นี่ไงโกโฮเซล จะไปวางบิลลูกค้าค่ะ โรงเรียนสนามบินนะคะ นี่คือ โกโฮเซลนะคะ เขาจะไปหาลูกค้าอยู่โรแถวโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะคะ ก็เลยต้อง ลัดเลาะไปเรื่อยๆค่ะ ลูกค้าอยู่เขาต้องเรียกเขาตรงโกลโฮเซลเนี่ยแหละค่ะ ออกขวามือนะคะ ก็จะไปทะลุถนนศรีจันทร์นะคะ อืม ถนนศรีจันทร์จันทร์จันทร์นะคะ ออกไฟแดงมานี่แหละ ออกขวา ออกขวาก็จะไปโผล่ถนนศรีจันทร์ อันนี้ฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ฝั่งเมืองนะคะ เมืองพนใหญ่ค่ะ มีหลายฝั่งขี่รถรอบบ่เมิดค่ะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศ เออแต่ละมองให้เมืองละกันเนาะ เนี่ย อาวานี่ ต่อไปก็เป็นอาวานี่นะคะ โรงแรมขนาดใหญ่ โรงแรมอาวานี่เคยมางานแต่งลูกค้าอยู่ โรงแรมนี้ล่ะค่ะ เนี่ยใกล้ๆกับอาวานี่ เขาจะเลี้ยวมองนี่ค่ะ มองขวาเลี้ยวขวามองนี่นะคะ เนี่ย ลงไฟแดงตรงนี้ ต้นเติบค่ะ ไฟแดงเป็นรอยค่ะ รถหลายรถติดค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าสิอยู่ในเมืองค่ะ บ่ได้อยู่นอกเมืองนะคะ เมืองใหญ่ค่ะ เมืองขอนแก่นก็สิไปยากมายากแน่ รถไฟแดงเพิ่นติดแล้วโดนเติบ เฮาสิเลี้ยวขวาหม้องนี้ล่ะ เฮาก็สิโผล่หม้องเฮาไปนอนรอบที่แล้วนะคะ บี ทู ค่ะ เขียวแล้วเขียวแล้ว นี่นะคะเขียวแล้วค่ะ ตรงไปจ้า อันนี้โกโฮเซลเข้าฝั่งนี้ได้นะคะ ตรงไปก็จะแหล่งบันเทิง ของขอนแก่นค่ะ นี่ตะวันแดงขอนแก่นก็อยู่นี่นะคะ ข้างหน้าค่ะ ตะวันแดงขอนแก่นอยู่ข้างหน้านะคะ ข้างหน้ากะซีเป็น บี ทู นะคะ สามารถเดินมาเที่ยวตะวันแดงได้มา บี ทู ตรงสูง เนี่ยค่ะ เป็นแหล่ง ขึ้นชื่อ ของเพิ่นค่ะ พอได้มักเที่ยวบ่ต้องขับรถกะ เอามึงหนีได้เลยค่ะ นี่ค่ะโรงแรมย่างได้บ่ใกล้ค่ะ เดินได้ไม่ไกลนะคะ นี่ออกไปนี่ก็จะเป็นถนนเส้นใหญ่ละค่ะถนนศรีจันทร์นะคะ ลูกค้าให้อยู่ถนนศรีจันทร์ไม่รู้ว่าเราจะ ไปทันไหมต้องเร่งรีบนะคะ นี่ถนนศรีจันทร์ ลูกค้าอยู่ฟังคุณค่ะ อู้ยูเทิร์นกลับมานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปยูเทิร์นกลับมาก่อนจ้า มาพอกันใหม่นะคะ นี่แหละถนนศรีจันทร์ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น ราชมงคลละกะ โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะคะข้างหน้านี่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่ที่โรตัสโรตัสอะไรนะ แอสตาของมอดินแดงปะ มอดินแดงนะคะเราจะไปเลาะคอมมูนิตี้มอลล์กันนะคะวันนี้เราจะกินพิซซ่าฝรั่งกันนะคะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศค่ะ ตีน้อยคนเยอะเหมือนเดิมจ้าจะบอกว่าตีน้อยคนหลายค่ะน้องหญิงกสิ บ่ได้มาจองคิวนะคะก็เลยมาถ่ายบรรยากาศร้านตีน้อยเฮเมืองค่ะอยู่โรตัส ดินแดงค่ะมอดินแดงจ้า
ขอขอเชิญหมายเลข บี หนึ่งหก บี
อ๋อ อันนี้ หืม อยู่ในรถ ไอสตูดิโอ